สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจออีกครั้งนะคะในสัปดาห์ที่สองของการเรียนการสอนแบบออนไลน์ สัปดาห์นี้คุณครูจะมาสอนในหน่วยเรื่องร่างกายของฉัน ก่อนที่จะไปเรียนกัน เดี๋ยวมีคุณครูมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงนะคะ เด็กๆคนไหนที่ร้องได้สามารถร้องไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ก็มาเจอกับคุณครูอีกนะคะค่ะวันสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องร่างกายของฉันกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพนะคะ และให้เด็กๆรู้หน้าที่ของอวัยวะต่างๆของร่างกายกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
ตา Eye ทำหน้าที่มองดูและเห็นภาพโดยมีหนังตาและขนตา เพื่อป้องกันอันตรายให้กับตา จมูก Nose ทำหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจ หู Ear ทำหน้าที่รับฟังเสียงโดยมีใบหูและรูหูเพื่อเป็นทางผ่านของเสียง ปาก Mouth ทำหน้าที่พูดกินอาหารมีช่องปากและมีริมฝีปากบนล่าง มือ Hand ทำหน้าที่หยิบจับมีท่อนแขนและนิ้วมือที่ เท้า Foot ทำหน้าที่เดินวิ่ง การเดินและการทรงตัว
ค่ะวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนเรื่องร่างกายของฉันนะคะ เด็กๆก็ได้ดูภาพและก็รู้จักหน้าที่ของร่างกายไปแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำการบ้านที่ครูให้ไปด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆก็มาเจอคุณครูทั้งสองคนใหม่ในตอนโรงเรียนเปิดเทอมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ